สวัสดีครับ ครัวมิสเตอร์พีวันนี้นำเสนอเมนู หรอยอย่างแรง ด้วยผลิตผล ข้างบ้านนะครับ ปลูกเอง ทำเองนักเลงพอมาดูกันครับวันนี้เมนูอะไรนะครับ นี่ครับผลผลิตจากครัวมิสเตอร์พีคือ มะละกอ ไร้เม็ดนะครับ ปลูกเองข้างบ้านนะครับ วัตถุดิบวันนี้เราจะใช้ มะละกอเนื้อมะละกอนะครับ เราจะมาทำแกงส้มใต้กันนะครับ มาดูกัน เนื้อปลาครับ เนื้อปลาทับทิม ปลาทับทิมเราใช้เนื้อปลาทับทิมสดๆนะครับ สำคัญ วัตถุดิบหลักที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกแกงนะครับ วันนี้เราใช้พริกแกงส้มนะครับ วันนี้ จะทำให้หลอยอย่างแรงนะครับ เราจะใส่ลงไป ประมาณนะครับ วันนี้เราใส่ แกงเผื่อครอบครัว เผื่อเพื่อนฝูงเยอะนะครับนี้ขาดไม่ได้ครับ น้ำมะขาม แล้วก็อันนี้ <laughs> ขาดไม่ได้อีกครับ อันนี้ เหล้า แต่ไม่ได้ใส่ในหม้อนะครับ พอครัวกิน ทำอาหารต้องใจเย็นครับ ถ้า ใจร้อนแล้วรสชาติจะเป็นอย่างนั้นไปหมด นะครับ ใจร้อนไม่ได้ครับ พริกแกงนะครับพริกแกงใส่ลงไป ในหม้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับนะพริกแกงใส่ลงในหม้อเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้บอกได้เลยครับ วัตถุดิบหลักๆของครัวมิสเตอร์พีคือ ผลผลิตปลูกเองนะครับทำเองนักเลงพอ และสำคัญที่สุดก็คือ นะครับวันนี้ใช้เนื้อปลาทับทิม2ตัว สดๆนะครับ สดๆจากตลาดข้างบ้านเรานี่เอง นะครับ หลังจากที่เรา ใส่พริกแกง นะครับเคี่ยวน้ำให้ได้ที่เรียบร้อย ผม ครัวมิสเตอร์พีจะ ไม่หวงสูตร ไม่หวงสูตร ทำง่ายๆครับทำง่ายๆนะครับ เราจะ ปรุงน้ำ แกงส้มทีเดียวนะครับ อันนี้คือ ผงวิเศษ อันนี้คือ ผงวิเศษอีกเหมือนกันนะครับ เดาเอาเองครับ เราจะใช้เท่าไหร่ นะครับ เกลือ อันนี้เป็นดอกเกลือครับดอกเกลือซื้อมาจาก ทาง ศรีราชานะครับ ดอกเกลือ ใส่แกงดีมากครับใส่แกงดีมาก นะครับ น้ำปลาถ้าเราจะใส่ เน้นนะครับเน้นอย่าใช้น้ำปลาที่มีกลิ่นแรงนะครับ ที่บ้านนี้ใช้น้ำปลาเห็ดหอม คุณภรรยาทราบดี นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น ก็เคี่ยวต่อนะครับตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเรา แช่น้ำร้อนแล้วก็คั้นเอาเฉพาะ น้ำ นะครับน้ำลงไปนะครับ วันนี้จะทำรสจี๊ดจ๊าดนะครับรสจี๊ดจ๊าดเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นมะละกอเป็นเนื้อแข็งนะครับเราก็จะ เอามะละกอใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลานะครับ มะละกอเอาใส่ลงไปก่อนหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อย นะครับพอเนื้อมะละกอได้ที่ค่อยเอาเนื้อปลา นั่นนะ2 แก้วแล้วครับ2 แก้วแล้ว แล้วมาดูกันตอนท้ายครับว่าแกงส้มมะละกอรสชาติหลอยอย่างแรงขอบคุณครับแล้วเจอกันครัวมิสเตอร์พี